ครับ
ละครเรื่องที่สองแล้ว
ก็ละครเรื่องที่สองแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่บ้างครับก็เราก็ยังใหม่อยู่ครับแต่ก็ตอนนี้ก็มั่นใจในการแสดงของตัวเองมากขึ้นครับ
อืม อืมละครแม่เบบี้อ่ะเป็นยังไงบ้างเอ้ยอะไรนะแม่เออแม่เบบี้เออครับ
แม่ <laughs> แม่ไปดื้อ <laughs> ครับ ก็ feedback แม่ไปดื้อก็ออกมาดีนะครับว่าเรื่องแรกเราก็ทำได้ดีเลยได้โอเคเลยครับ
อ่า อืมแฟนคลับเราพูดอะไรถึงเรายังไงบ้างไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะวิจารณ์ว่าเจ้าชู้จังเลย <laughs> ครับผมก็เวลาเล่นกับมารีฮะก็คือแบบสายตาอะไรแววตามันดูเจ้าชู้จังเลยทำไมเป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืม อืม ร่วมงานกับน้องมารีเป็นไงบ้าง
ก็น้องก็น่ารักดีครับก็ friendly แรกๆก็อาจจะมีเขินๆกันน้องน้องเขาเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยคุยเงียบๆครับสนิทกันแล้ว
อ่า
ก็ สนุกดี <laughs> ก็ทำงานกับน้องน้องเขาก็เป็นกันเองมาก
เริ่มติดใจกับงานแสดงขึ้นหรือยังครับ
ก็ชอบครับการแสดงก็มันเป็น
อ่า
ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นศิลปะที่แบบว่าสร้างเรื่องที่ไม่จริงให้มันเป็นจริงได้ฮะ
อืม อืม
ครับผม
เล่นละครกับค่ายยูม่ามาถึงสองเรื่องกลัวคนจะมองว่าเราขึ้นแท่นเป็นลูกรักของค่ายยูม่าไหมครับ
ก็
อ่า
คงไม่ขนาดนั้นนะฮะก็คือทางอายุแล้วก็พี่เอ๋นี่ก็ให้โอกาสผมครับก็คือ
อืม
เขาพี่เอ๋ก็คือบอกว่าอยากให้แบบว่า สำหรับเราเนี่ยจะออกไปแสดงกับค่ายอื่นอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบว่า
อืม
acting เราตรงนี้มันออกไปดีเลยแบบว่าพอไปกับค่ายอื่นเราก็เล่นได้เลยไม่ต้องโค้ดมากอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม
กับละครเรื่องนี้ผู้ใหญ่มีแนะนำหรือเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม
ก็คือพี่เอ๋ครับก็ตอนนี้คือเรื่องนี้มันมีบทบาทที่ว่า จะต้องเป็นคนที่ว่ามีณจุดหนึ่งนางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายฮะก็มีอาการสับสนทางเพศอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปเทรนตรงนั้นว่าความรู้สึกตรงนั้นมันเป็นยังไง
อืม
หลายคนจับตามองว่าเราเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของช่อง 3ไปแล้วตอนนี้
อืม อืม
อืม <laughs> ก็ดีใจครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีใจครับผม
อืมตอนนี้เราเซ็นสัญญากับช่องสามหรือยูม่าครับ
เซ็นกับช่อง3ครับ
อืมเซ็นไว้กี่ปีเห็นไหม
เซ็น 3ปีครับ
อืม
ปีนี้จะมีละครให้แฟนได้ดูกันกี่เรื่องครับ
ตอนนี้ก็ยังมีแค่ผู้ดีอีสานครับแต่ก็น่าจะมีอีกครับผม
แล้วงานด้านอื่นๆนะครับ
อืม
งานด้านอื่นๆตอนนี้ก็ยังไม่มีครับผมก็เป็นงานละครอย่างเดียว
อืมเรียกว่าเตรียมเบียดรุ่นพี่พระเอกรุ่นพี่คนอื่นๆเลย
โอ้คงไม่ขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมยังประสบการณ์น้อยครับยังเทียบชั้นไม่ได้หรอกครับ
อืม
กลัวไหมครับว่าถ้ายิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นก็จะมีข่าวตามมาทุกคนก็จะจับตา
อืม
เรื่องข่าวนี้คงเป็นเรื่องปกติฮะแต่ก็คงอยากให้เป็นข่าวด้านดีมากกว่า
อืม
มีเตรียมทำใจรับข่าวยังไงบ้าง
<laughs> ครับ ก็คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติฮะก็คือเป็นดาราก็คือเป็นที่สนใจของคนอื่นก็
อืม
ก็ไม่ได้เครียดอะไรมากครับ
อืมเรื่องงานรุ่งแล้วเรื่องความรักล่ะครับอ่า
ตอนนี้โสดครับ <laughs> โสดมากฮะก็มันไม่มีเวลาหาด้วยครับผม
อืมโสดสนิทจริงๆแล้วครับ
โสดสนิทจริงๆครับ
ไม่มีคุยกับใครเป็นพิเศษเลย
อ่า
อ๋อเรื่องคุยก็มีคุยบ้างครับผมก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาคุยบ้าง
อืมเป็นคนนอกวงการใช่ไหมครับ
ครับผม
คนที่บอกว่าคุยนี่คือคนที่พิเศษที่สุดเลยหรือเปล่าเอ่ย
ก็มีคุยเฉยๆครับยังไม่ได้มีพิเศษอะไรขนาดนั้น
อืม
ผู้ใหญ่ห้ามเปิดตัวหรือเปล่าครับพี่ไมค์กลัวเสียเรตติ้งอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ห้ามนะครับแต่ก็คือผู้ใหญ่ก็จะดูว่าก็คือถามว่า เราคุยกับใครอยู่อะไรไงอยู่โอเคไหมอะไรอย่างนี้ครับสแกนก่อน
อืม อืม อืม
เรียกว่าต้องผ่านด่านผู้ใหญ่ก่อนถึงจะเปิดตัวได้
<laughs> คงไม่ขนาดนั้นมั้งฮะ <laughs> แต่ก็คือผู้ใหญ่ก็จะคอยให้คำแนะนำว่าเฮ้ยเราทำอะไรเราต้องระวังนะ
อืม
อย่าให้แบบว่า จะคบกับใครก็ดูด้วยอะไรอย่างนี้
เรียกว่าตอนนี้ก็ระมัดระวังตัวเรื่องของสาวๆมากขึ้น
อืมครับผมก็ยอมรับว่าระมัดระวังตัวมากขึ้นครับ
อืมแบบนี้เรียกว่าโสดสนิทไหมอะครับ
แต่โสดสนิทครับผม
โอ้